สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่แคะออกซิเจนหายใจหลายๆ คนนะครับเนาะ เอาวันนี้ผู้บ่าวแนวแก้ของ อาจจะมาไต่เขียดครับเนาะ ผัวเขาเราไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันเรามาไต่เขียดครับ โอ้ยเนาะ ก็ยอมรับทุกข์ยาก ไอ้กระกินข้าวกับใบบักฮุ่งครับ นี่ผมเจอที่นี่ครับ โอ้ เจอแล้วหนึ่งเมล็ด คือเขียดกินนาหรือเปล่า ใช่ล่ะ ว่าเมื่อกี้อะไรครับ นี่หนึ่งเมล็ดครับ ตาเหลี่ยมแมบๆ ใช่ล่ะ ว้าย เสียจ่อยครับ โอ้ยนะพี่น้อง ลุงป้าน้าอา วันนี้เราจะมาเยี่ยมมายามครับน้อง ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่มายามหนูนะครับ วันนี้เราจะมาไต่เขียดครับ ผัวเขาเราไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันเรามาไต่เขียดครับ งานนี้เราจะคุบปั๊บครับ นี่ครับ โอ้ พิกัดน้องอีกล่ะ ก็ไว้ถั่ว นี่ครับ โอ้ยเนาะ แต่หลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานหลายอย่างหลายแนวแก้ โอ้ แม่น หลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ ผมก็ออกหาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะ ผู้บ่าวไทบ้านครับ หรือที่เรียกแน่สมญานามผมคือผู้บ่าวแนวแก้ของ <laughs> แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าใครไม่บันเทิงผมบันเทิงคนเดียวก็ได้ แก้ว โอเคนะครับ พิกัดคือหนองเสี่ยงมอง โอ้ย โอ้ อันนี้มันเขียดบักจิกครับผม พิกัดคือหนองเสี่ยงมองหรือหนองเสี่ยงแมว แม่นบ่วะ โอ้ นี่ครับ นี่จะเป็นเขียด เขาเรียกว่าเขียดอิหยังวะ เขียดบักหมื่นนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าเขียดบักหมื่นนะ ปกติมันจะไต่เขียดกินนา มันก็เร็วถั่ว อันนี้ครับ กุ๊บกุ๊บ หนึ่งเมล็ดนั่น นี่ครับ หนึ่งเมล็ดครับ นี่ละโอ้ยนะ นี่ครับ หนึ่งเมล็ดเลยล่ะ ว้าย ตัวเล็กก็เป็นผู้สาวส่ำน้อยกำลังเงี้ยวหวานครับนี่ โอ้ย นอนยามอยากพอจะกินเบิดตัวครับ หนึ่งเมล็ดนะครับนะ นี่คือผู้บ่าวแนวแก้ของครับนะ โอ้ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครไม่บันเทิงผมบันเทิงคนเดียวก็ได้ แก้ว นี่สองเมล็ดเถอะ เห็นไหม รู้สึกมันจะไวมากเลยครับน้อง โอ้ น้ำมันซาร่า โอ้ โอเคครับเนาะ เราทำมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาครับเนาะ โอ้ รู้สึกว่าแถวนี้ นี่ครับนาผู้ใหญ่กำนันบุญมีนะครับ ผุ้นนะ ผมอยู่ฝั่งนี้น้องครับเนาะ แก้ว